Game start ได้เลยนะคะ
된 것 같은데? 오! ปังไม่ไหว
ปังไม่ไหวฮะ
ปังไม่ไหว
ไปไกลแล้วนะฮะ คุณฮารุโตะไปไกลแล้วนะฮะ เราลองไปดูฝั่งนู้นกันบ้างไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วสามารถหยุดแล้วก็ present ได้เลยนะคะ ว้าว ทั้งหมดเต็มไปด้วยของที่เป็นของไทยๆของเรานะฮะ ไม่ว่าจะ ทำได้ดีมากครับทุกคน ว้าว พร้อมไหมครับ พร้อม present บอกได้เลยนะคะ
저, 저희 준비됐습니다.
ทีมพวกเราพร้อมแล้วครับคุณจองอู โอเค ทีม B พร้อมแล้ว ทีม A เหลืออีกสองนาทีนะครับ ให้ทีม B present ก่อนได้เลย ทีม B ครับ เชิญด้านหน้าเลยฮะ เชิญด้านหน้าเลยฮะทีม B นี่ ถึงเวลา
저희 같은 경우는 루토, 루토가 이제 키가 제일 크기 때문 에
그렇 죠, 그렇죠, 그렇 죠.
루 토를 약간 모델처럼 멋지게 한번 만들어 보고 저희 나머지 아이들은 좀 약간 그 옆에서 같이 도와주는 느낌으로
맞 습 니 다.
같 이 이 렇 게 무대를 한번 꾸며보았습니다.
루토 아 이들.
คุณเจยองบอกว่า
루토 아 이들.
คือทีมนี้มีคอนเซปต์ว่าฮารุโตะและเพื่อนๆ
อ๋อ
เพราะคุณฮารุโตะสูงที่สุดในพวกเราก็เลยถือว่าเป็นนายแบบเป็นโมเดลของพวกเราก็เลยแต่งให้เยอะที่สุดที่เหลือเพื่อนๆก็แต่งประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ อ่าเดี๋ยวผลตัดสินขึ้นอยู่กับเสียงของแฟนๆนะครับ เพราะฉะนั้นทีม B รอสักครู่ครับปรบมือกับทีม B หน่อยครับทุกคน มาดูทีม A บ้างครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วโพสครับ one two three ด้านขวามือครับ
와.
และซ้ายมือครับ
와. 아니, 하태경.
ถึงเวลาที่ทีม A จะต้อง present แล้วครับ
어, 저희는 그 태국 문화 의상을 참고해가지고 이렇게 해봤어요.
คอนเซปต์ของพวกเราคือวัฒนธรรมไทยความเป็นไทย
ว้าว มีเรื่องราว มีเรื่องราว เน้นความเป็นไทยฮะ กับการใส่สบายที่ไม่เหมือนใครฮะทุกคน มีสไตล์เป็นของตัวเองนะฮะ นี่ วันนี้มีคนแต่งชุดไทยมาด้วยไหม มีไหมข้างหน้า เมื่อกี้แอบเห็นน่ะ ยืนได้ไหมฮะ นี่ไงนี่คุณชุดไทยแบบนี้
와.
ยืนหน่อย ยืนหน่อย ยืนหน่อย
야, 대박.
เอ
오.
อ เออ นี่ เออสบายอ่ะ
오. 예.
เหมือนรู้ว่าจะมาด้วยกันตรงนี้ อ่า เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องมาตัดสินกันแล้ว วัดกันครับว่าเดซิเบลที่เกิดขึ้น ใครดังใครเบากว่ากัน ตอนนี้ทีม B นำอยู่สองคะแนนนะครับทุกคน นะฮะ ทีม A มีหนึ่งคะแนนนะครับ เอาละฮะ เริ่มต้นจากทีม B ก่อนครับ ทีม B present ว่าเป็นทีมที่มีคุณฮารุโตะและเพื่อนๆนะครับ ทีม B ของเราแต่งตัวแบบนี้ถูกใจแฟนๆขนาดไหน แฟนๆทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วนี่คือการเก็บคะแนนฮะ ส่งเสียงกับทีม B ไม่น้อย ไม่น้อย หนึ่งหมื่นเดซิเบล หนึ่งหมื่นเดซิเบล โอเค ได้อยู่ ได้แล้ว เรียบร้อย เก็บสถิติแล้วเรียบร้อย หนึ่งหมื่นเดซิเบล และทุกคนครับสำหรับทีม A เน้นความเป็นไทยของเรานะฮะ เลยออกมาในรูปลักษณ์แบบนี้ ทุกคนให้คะแนนทีม A แบบไหนส่งเสียงมา โอเค คุณฮะ ตัดสินไม่ได้เลยว่าใครชนะฮะ ทำยังไงดี ตัดสินยังไงดี เสมอเหรอ และเกมที่เล่นมาทั้งหมด ไม่นับเหรอ ให้ถือว่าเป็นเสมอไหม เสมอนะ โอเค ผลการตัดสินที่ออกมาแล้วนะครับ ทั้งทีม A และทีม B ครับ แฟนๆ บอกว่าทำออกมาแล้วดีทั้งคู่นะฮะ ปังไม่ไหว จึ้งมากนะฮะ และเสิร์ฟสุดๆเลย เพราะฉะนั้นทั้งสองทีมในข้อนี้ คะแนนเสมอกันครับ
예.